สวัสดีครับคุณผู้ชม decklist ครั้งนี้จะเป็น deck standard ของ Magatsu Storm นะครับ clan นุบาทามะ จริงๆต้องพูดว่า clan ก่อนแล้วค่อยพูดชื่อ deck <laughs> สำหรับใน deck นี้นะครับผมจะเน้นไปที่การเด้ง rear guard ของฝั่งเราขึ้นมือนะครับเพื่อที่จะใช้ text skill ที่ สอง ของตัว Magatsu Storm นั่นก็คือเมื่อ rear guard ของเราเด้งขึ้นมือใน turn ของเรา สามารถจ่าย soul blast เกรดสาม หนึ่งใบ จั่วการ์ดหนึ่งใบ call การ์ดสามใบจากมือลง rear แล้ว unit เหล่านั้นจะพลังบวก ห้าพัน นะครับก็จะเน้นเล่นท่านี้เป็นหลักเพราะว่าเป็นท่าปิด นั่นเองเพราะว่าตัว Magatsu Storm เนี่ยมัน skill พื้นฐานของมันไม่มีอะไร <laughs> เมื่อถูก van คู่แข่งโจมตี จ่าย counter blast หนึ่งกินเพื่อนสองใบ แล้วจะไม่ถูก hit จนจบ battle แค่นั้นเองแล้วก็ได้แล้วได้ protect นะครับเป็น เป็นเกรดสามตัวยืนที่เน้นเอาตัวรอดซะเยอะนะครับแต่ก็ยังดียังมีท่าปิดอยู่แค่ว่าท่าปิดมันจะใช้ยากไปหน่อยเพราะต้องมี soul เกรดสามก่อน ก็คือต้องเป็นไดที่สองขึ้นไปนั่นแหละ ดังนั้นโอกาสจะได้ใช้ skill เนี้ยมักจะมีแค่ประมาณครั้งหรือสองครั้งเท่านั้น เพราะว่า มันต้องรอ ride สองก่อน อันนั้นก็เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องค่า cost นะครับ คือด้วยตัว Magatsu Storm เองมันไม่สามารถเด้งเพื่อนขึ้นมือเองได้ ฉะนั้นมันจะต้องใช้การ์ดใบอื่นมาช่วย ซึ่งการ์ดใบอื่นที่จะใช้เทคเด้งขึ้นมือมันก็จะต้องมีค่า cost อะไรของมันเสมอ นะครับ เพราะงั้นมันก็เลยจะเป็น skill ที่ใช้มั่วๆไม่ได้ นั่นเอง ดังนั้น เลยจะจัดโดยที่เป็น deck เน้นเล่นช้าๆ ต้นเกมจะไม่มีลูกเล่นอะไรมาก รอจังหวะท้ายเกมเพื่อปิดสกอร์ นะครับด้วยเทคที่ สอง ของตัว Magatsu Storm เนี่ยแหละ เพราะฉะนั้น ก่อนอื่นต้องมีตัวที่เด้งของขึ้นมือเพื่อให้เกิดเทคก่อนนะครับ ก็จะมี Void Master ตัวนี้ ใส่มานะครับ เมื่อจบ battle ที่ตี counter blast หนึ่งเด้ง rear guard ของเราหรือคู่แข่งหนึ่งใบขึ้นมือ เด้งตัวเองก็ได้นะครับ ส่วนอีก text เมื่อลง van หรือ rear คู่แข่งไม่สามารถ intercept ได้จนจบ turn แล้ว unit นี้พลังบวก สามพัน ด้วยนะครับ คือมันเป็นตัวที่เด้งของขึ้นง่ายนั่นแหละ สำหรับตัว Void Master นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เด้งง่ายก็จะเป็นซึนามาสะตัวนี้ เมื่อจบ battle ที่ตีถอด soul หนึ่งเด้งขึ้นมือ อีกเทคบอกเมื่อลงสนาม เมื่อลง rear guard ชี้ unit หนึ่งใบพลังบวก สามพัน จนจบ turn ถ้า unit ที่ชี้เป็นเกรดสามได้ soul charge หนึ่งด้วยออกคิดอะไรไม่ออกก็ชี้ van ก็ได้ ถ้าจะเอา soul charge หรือชี้ตัวเองเพื่อให้มันเป็นตัวตี สิบเอ็ด ก็ได้ นะครับ ตีตีเสร็จเด้งขึ้นมือ มันก็จะใช้เทคของ Magatsu Storm ต่อได้ นะครับ ตัวไหนที่เด้งได้อีกมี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 อ่าใช่ตัวนี้มากัสึเกลตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้เล่นต้นเกมได้ด้วยนะครับ เมื่อลง van หรือ rear blast หนึ่ง soul หนึ่งจั่วหนึ่งพลังบวกหกพันข้อดีคือมันได้จั่วได้จั่วจริงๆ เพราะว่า ตัวอื่นๆที่ผมใส่มาใน deck เนี้ยมันเทคมันบอกว่าได้จั่วก็จริงแต่มันจะเป็นการเปลี่ยนมือมากกว่าเพราะค่า cost คือการทิ้งมือแล้วจั่ว ทิ้งมือเสร็จแล้วเทคบอกให้จั่วมันก็คือการเปลี่ยนมือนั่นเอง แต่ว่าตัวมากัสึเกลนี่คือได้จั่วแน่นอนนะครับส่วนอีกเทคเมื่อจบ battle ที่ตี วิ่งเข้า soul เด้ง rear หนึ่งใบขึ้นมือนะครับ ค่อนข้างสำคัญสำหรับมากัตสึเกลเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ทำให้บอร์ดลงได้ด้วยอย่างที่เห็นก็คือตัวมากัตสึสตอมนี่มันเด้ง มีเด้งขึ้นมือหนึ่งใบเราสามารถเด้งลงมาจากมือสามใบด้วยเทคของมากัตสึสตอมได้หมายความว่าถ้าเกิดเราจะทำ wave เยอะๆทำรอบตีเยอะๆมันถ้าจะเอาให้คุ้มมันจะต้องมีช่องว่างในสนามพอสมควรนะครับซึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวพูดถึงต่อแล้วกันดูบรรดาพวกตัวที่มันมีเทคเด้งขึ้นมือให้หมดก่อนนะครับอีกสองตัวก็จะเป็น มากัตสึเบรด มากัตสึเบรดบอกว่า เมื่อจบ battle ที่ตีหรือ boost soul blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบเด้ง rear guard ทั้งหมดของคุณที่อยู่ในแถวคอลัมน์เดียวกันอย่างนี้ขึ้นมือ นะครับเด้งเฉพาะของเรานะครับของฝ่ายตรงข้ามไม่นับ อีเทคบอกเมื่อลง rear guard ถ้า van ชื่อมากัตสึพลังบวก สามพัน นะครับก็จะเป็นตัวตีได้ด้วย แต่จริงๆจะเอามาเพื่อเป็นตัว boost หนักๆมากกว่าเพราะมัน boost ได้ถึงสิบเอ็ด เวลาลงมาในสนามซึ่งถ้าเกิดเด้งลงมาจากเทคของมากัตสึสตอมมันก็จะ ได้บวกพลัง ห้าพัน จากเทคมากัตสึสตอมเพิ่มด้วย ส่วนอีกตัวก็จะไปโอเบโรคาร์ด เมื่อจบ battle ที่ตีหรือ boost counter blast หนึ่งเด้งขึ้นมือ เด้งตัวมันเองขึ้นมือนะครับอีกเทคบอกเมื่อลงสนามทิ้งมือหนึ่งใบเพิ่มพลังของเกรดสามหรือสูงกว่าของคุณที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกับ unit นี้ให้กลายเป็นสองเท่า จะเพิ่มพลัง ตามพลังของ unit ตัวนั้นในขณะนั้นฉะนั้นถ้าเกิด สมมุติเกรดสามที่เราชี้ มันได้มันมีเทคบวกพลังอะไรอยู่ก่อนแล้วมันก็จะบวกพลังเพิ่มตามนั้นเข้าไปอีกอย่าง เอ่อวอยมาเตอร์เมื่อลงมาพลังบวก สามพัน มันจะเป็นยืน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถ้าลง โอเวอร์โลคาร์ดลงมาทิ้งมือหนึ่งใบชี้พลังให้วอยมาเตอร์เพิ่มมันก็จะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน คูณสองเป็น สามหมื่น นะครับแต่จริงๆคือมันเป็นเพราะตัวนี้มันเด้งขึ้นมือได้ด้วยแหละเอาล่ะทีนี้ก็เห็นหน้าค่าตากันไป พอสมควรแล้วนะครับสำหรับบรรดาตัวที่มันเด้งขึ้นมือได้เนี่ยมีอยู่นี่ผมใส่มาเยอะ เพราะเอ่อเผื่อ เผื่อของไม่ขึ้นมือซะมากกว่าอยากได้ตัวเด้งขึ้นมือไว้เยอะๆนั่นเองแต่ว่าตัวมากัตสึเกลนี่เก่งจริงเพราะมันได้จั่วด้วย ทีนี้หลักการหลักๆก็คือสมมติเดี๋ยวโอ้ยโทษที เดี๋ยวลองลงให้เต็มก่อนละกัน นะครับคือทำยังไงก็ได้เด้งให้มันแถวหน้าให้มันมีรูว่างสามรูนะครับ มันจะทำค่อนข้างยากหน่อยถ้าเกิดจะเล่นเอาคุ้มขนาดนั้นก็อย่างเช่น วอยมาเตอร์ตีเด้งขึ้นมือ ยังไม่ต้องใช้เทคก็ได้เพราะว่าเทคหนึ่งครั้งหนึ่ง turn เดี๋ยวนี้คือคุณจะเก็บไว้ใช้ทีหลังก็ได้ถ้าจะทำนะครับ สมมติตีเด้งขึ้นไปอย่างนี้เอามากัตสึเกลตีมุดเข้า soul เด้งอีกใบหนึ่งอย่างนี้คุณจะเห็นว่ามันจะว่างสามตัวถูกว่างสามช่องถูกไหมครับ แล้วก็ใช้เทคของมากัตสึสตอมต่อเด้งจากมือลงมาเพิ่ม อ่าก็จะเด้งลงมาหนึ่ง สองสามอย่างนี้แล้วไอตัวที่เด้งลงมาจากพลังบวกห้าพัน ห้าพัน ห้าพัน นั่นเอง คือคุณอาจจะเด้งอย่างนี้หรือว่าคุณจะเด้ง หรือว่าคุณอาจจะเด้งเป็น วอยมาเตอร์กับโอโบโรคาร์ดลงมาอย่างนี้เพื่อที่จะให้โอโบโรคาร์ดชี้พลังให้วอยมาเตอร์บวกพลังเพิ่มเข้าไปอีกเป็นเท่าไหร่ล่ะ หมื่นลงมาบวก สามพัน เป็น หมื่นห้าพัน ได้เทคมากัตสึสตอมอีก ห้าพัน เป็น สองหมื่น โอโบโรคาร์ดชี้เป็น สี่หมื่น อย่างนี้ก็ได้แต่มันจะทำยากไปหน่อยแล้วก็ใช้มือเยอะไอ้ที่ผมจะชอบใช้เป็นตัวโดดลงมาซ้ำจะเป็นสองตัวนี้มากกว่าก็คือฟูกิกับดัมบริช สองตัวนี้มีบอกว่าถ้าใน turn นี้มี rear guard ของคุณหรือคู่แข่งเด้งขึ้นมือจากพลังบวกตัวละ หกพัน เป็น text continue เพราะฉะนั้นจะบวกครั้งเดียวนะครับแต่เอาแค่ครั้งเดียวก็พอแล้วล่ะ เก้า แปด สิบเจ็ด สิบเจ็ด บวก ห้าพัน หน้าหลังจากเทคของมากัตสึสตอมจะเป็น ยี่สิบเจ็ด บวกกับอีก หกพัน หน้าหลังเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ยี่สิบเจ็ด บวก หนึ่งหมื่นสองพัน เป็น สามสิบเก้า เลยเนี้ยตี สามหมื่นเก้าพัน นี่คือโคตรแรงเลยก็ส่วนใหญ่ผมจะเล่นแค่นี้เพราะว่ามันจะมันจะใช้เทคได้ค่อนข้างง่ายนะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างของ combo เฉยๆว่าถ้าจะทำมันก็ทำได้แต่คุณจะเห็นว่ามันจะต้องคิดเยอะมาก <laughs> นะครับคือบางจังหวะถ้าแบบมันทำไม่ได้จริงๆคุณอาจจะแค่เด้งหน้าสองตัวอย่างนี้ขึ้นมือแล้วเด้งลงมาอย่างนี้ก็ได้แต่พยายามอย่าไปลงทับ ยกเว้นจำเป็นจะต้องลงทับเพราะคิดว่าชนะได้จริงๆอะ สมมุติคุณอาจจะ ใช้ดวยมอเตอร์เด้งตัวเองขึ้นมือไปเลย แล้วก็เด้งลงมาอย่างนี้แล้วคุณอาจจะลงโอโบโลอีกใบหนึ่งลงมาทับอย่างนี้ เพื่อปั๊มพลังวอยมาสเตอร์เพื่อตีปิดสกอร์แล้วก็อาจจะเด้งไอ้สองตัวนี้ลงมาทีหลังอย่างนี้ ใช่ไหมวะไม่ใช่เหมือนลำดับจะผิดไปนิดนึงเพราะมันเด้งได้สามตัวอาจจะเด้งลงมาแค่ ใบหนึ่ง อย่างนี้ นะครับอะไรอย่างเงี้ยคือมันหมุนได้เยอะมากคุณผู้ชมต้องลองเล่นดูเราจะรู้ deck มันจะเล่นค่อนข้างยาก เพราะว่า combo มัน กะจังหวะแบบยากมากค่อนข้างยากคือส่วนใหญ่ผม ส่วนใหญ่เวลาผมเล่นมันมักมันจะมีจังหวะ bug นิดนึงแต่อันนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องของการลำดับการตีของผมมากกว่านะครับ แต่ข้อดีก็คือเวลาจังหวะปิดนี่มันจะปิดได้น่ากลัวมากแล้วก็ด้วยความที่ deck นี้มันเด้งของขึ้นลงได้หมายความว่าเราจะรีไซเคิลของได้พอสมควรนะครับฉะนั้นผมจะใส่ตัวที่ ผมจะใส่ตัวฮางาคุเรลงมาใน deck ด้วยอันนี้คือเอาฮานะครับ เกรดศูนย์เกรดศูนย์ shield ศูนย์พลัง สี่พัน เทคบอกเมื่อลง rear หรือ guard circle เลือก unit หนึ่งใบเปลี่ยนพลังและ shield ของ unit นี้ให้กับให้เท่ากับ unit ที่เลือก นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันชี้ใครที่บวกพลังอยู่แล้วมันก็จะบวกพลังเพิ่ม ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้เผื่อแบบลงมาตีปิดในเคสที่ ยังไงดีตัวอยากได้พลังเยอะๆแต่ตัวเล่นไม่พออย่างเช่นวอยมาคู่วอยบัตเตอร์กับโอเบโลคาร์ดอาจจะไม่มี คุณอาจจะมีแค่แบบวอยมาสเตอร์กับฮางาคุเรอย่างเงี้ยคุณก็โดดลงมา วอยมาสเตอร์มันพลัง สองหมื่นฮางาคุเรลงมาอ่ะปรับพลังให้เท่าวอยมาสเตอร์ก็จะเป็น สองหมื่น เหมือนกันก็ตี boost ไปอย่างงี้อ่ะ สองหมื่น หน้าหลังเป็น สี่หมื่น อะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่า ข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือ skill ของฮางาคุเรจะเกิดหลังจากเทคของมากัตสึสตอมนั่นหมายความว่ามันจะบวกพลังของจากเทคของมากัตสึสตอมไปก่อนแล้วมันค่อยปรับพลังให้เท่ากับ unit ที่เราเลือก นะครับเพราะงั้นมันจะวิฟมันจะวืดนิดนึง เพราะว่ามันจะพลังเท่ากับตัวที่เราเลือกนั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดจะเล่นใบนี้จริงๆก็ไม่ไม่ต้องสนอ่าไม่ต้องคิดมากขนาดนั้นก็ได้คือมีให้เล่นก็เล่น เพราะว่า มันจะพลังเท่ากับ unit หนึ่งใบในสนามที่เราเลือก ถ้าเกิดเราเลือกตัวที่ได้ trigger ไว้ก่อนอยู่แล้ว มันก็จะบวกพลังตามไอ้ตัวนั้นไปด้วย สมมุติดัมบริชบวกพลังไป เอ่อหกพันหมื่นห้ามี trig สองลูกสมมุติ หมื่นห้าสามหมื่นห้าเงี้ยไอ้ ลงฮางาคุเรมาชีก๊อปพลังดัมบริชมาก็จะเป็นสามหมื่นห้าเหมือนกัน แต่แค่ไม่บวกขีตามแค่นั้นเอง นะครับก็จะเห็นได้ว่าไอ้ไอ้เนี่ยมันเป็นตัวตลก <laughs> เป็นตัวโจ๊กที่แบบ เออเอาไว้ปรับพลังเพื่อเพิ่มพลังตีได้ แล้วก็สามารถก๊อป shield ได้ด้วย ฉะนั้นถ้าเกิดคุณปาลงไปเพื่อการ์ดสมมติคุณปา heal ลงไปการ์ด heal คุณ shield สองหมื่น โยนฮางาคุเรลงไปปรับพลังให้เท่ากับ heal ใบนั้น มันก็จะเป็น shield สองหมื่นเหมือนกัน อย่างนี้เป็นต้น มันเป็นตัวที่พลิกแพลงได้เยอะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างตลกนั่นแหละ มันจะใช้ยาก มันเป็นตัวที่ใช้ยากนิดนึง นะครับ ผมก็เลยใส่มาเอาฮาก็นี่เอง เพราะว่ามันก็ดูตรงกับคอนเซปต์ดีด้วยความที่อย่างที่เห็น deck นี้มันจะเด้งของขึ้นมือได้เยอะ อ่ะถ้าเกิดมันเล่นคู่กับ Void Master เราใช้เทค ก๊อปพลัง Void Master มาตี เสร็จแล้วก็ใช้เทค Void Master counter blast หนึ่งเด้งมันขึ้นมืออย่างนี้ <laughs> เก็บไว้เล่น turn หน้า หรือว่าใช้คู่กับมากาสึเกล อยู่ไหนวะ อ่ะ อยู่นี่ มากาสึเกล อ่ะ ลงมาก๊อปพลังมากาสึเกลเป็นหน้าหลังหมื่นห้าเป็นตีสามหมื่นตีเสร็จปุ๊บมากาสึเกลวิ่งเข้า soul ไอ้นี่เด้งขึ้นมือรอไว้เล่น turn ต่อไปอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับ มันจะเป็นตัวตลกนิดนึงตัวนี้ผมก็เลยใส่มา น่ามันสนุกดี <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้สึกว่าไอ้นี่มันใช้ยากเดี๋ยวเปลี่ยนออกก็ได้นะครับ คือมันไม่ได้เป็นตัวสำคัญขนาดนั้น <laughs> เอาเอาจริงๆ ก็เดี๋ยวจะให้ดูจำนวน unit นะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นมากาสึสี่เพราะว่ามันสำคัญจริงๆตัวนี้ เพราะว่ามันต้องเป็นตัวที่ลงมายืนช่อง van มันเลยต้องใส่สี่ส่วนวอยมาสเตอร์ผมใส่สามนะครับ ดัมบริช กับฟูกิผมใส่อย่างละสี่เพราะว่ามันเป็นตัวบวกพลังเพื่อตี จำเป็นต้องใช้เยอะก็เลยใส่มาเพิ่ม นะครับ มากาสึเกลกับมากัตสึเบรดอย่างละสี่เพราะว่า นี่คือ deck มากัตสึมันก็ต้องใส่มากัตสึอย่างละสี่ก็ว่าไปนั่น <laughs> จริงๆคือสองตัวนี้สองตัวนี้มัน เบรดเป็นตัวที่บวกพลังได้ถ้าเกิดคุณลงมันหน้าหลังอย่างนี้มันก็จะต่อกันพลัง สองหมื่นสองพัน มันก็ยังตีแบบ ตีพวก Accel หรือว่า Protect ได้แบบสมน้ำสมเนื้ออยู่มันอาจตีฟอร์สไม่เข้าโอเคไม่เป็นไรมันตีมันตีได้ถึง สองหมื่น อ่ามันตีได้ถึง สองหมื่นสองพัน มันก็ยังโอเคสำหรับผมนะ แล้วก็มากัตสึเกลสี่เพราะว่าไอ้นี่มันลงมาแล้วได้จั่ว บวกพลังได้ด้วยเด้งของขึ้นมือได้ด้วยคือแม่งเก่งจริงๆเลยต้องใส่มาสี่ นะครับซึ่งนามาสะกับ ฟุบุกิใส่อย่างละสองเพราะเอาจริงๆ deck นี้ผม จะว่าไงดี รู้สึกสองใบเนี้ย รู้สึกไอ้ฟูบุกิเนี่ยไม่ค่อยได้มีจังหวะใช้เท่าไหร่ใน deck เนี่ยไอ้ซึนามาซานี่คือจริงๆอยากจะใส่เยอะกว่านี้แต่ว่าพลังมันต่ำแล้วก็ เวลามันเด้งขึ้นมันกิน soul ด้วยนิดนึงขณะที่ถ้าเทียบกับไอ้สองตัวเนี้ย เกลกับดัมบรีดเนี่ยผมว่าเกลกับดัมบรีดมันเก่งกว่าเพราะอย่างน้อยคือมันก็ตีหนักกว่าอยู่แล้วนะครับส่วนฟูส่วนฟูบุกินี่ใส่มาเผื่อหงาย dam คือไม่ได้มีจังหวะต้องหงาย dam บ่อยขนาดนั้นเพราะว่าเทคของฟูบุกิมันค่อนข้างยุ่งด้วย นะครับเมื่อลงสนามคุณต้องมี unit สามใบหรือมากกว่าถึงจะใช้เทคทิ้งมือหนึ่งใบแล้วพลังบวก สามพัน จนจบ turn ได้ แล้วถ้าใน damage zone คุณมีการ์ดหงายหน้าใบเดียวหรือน้อยกว่าถึงจะได้จั่วหนึ่งและหงาย dam เงื่อนไขมันเยอะ ก็เลยไม่ได้ใส่มาเยอะใน deck นี้นะครับแล้วก็โอโบโดคาผมใส่สามเอามาไว้ปั๊มพลังเกรดสามคือต่อให้ลงวอยมาสเตอร์ไม่ได้ ยังไงเราก็ยังมีช่อง van อยู่อ่ะก็ลงมาปั๊มพลังให้ van แม่งตีหนักๆไว้ก่อนเลยก็ได้ van พลังคูณสอง สิบสองคูณสองเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ต่อ แปดพัน เป็น สามหมื่นสองพัน ก็เนี่ย van วิ่งทีละ สามหมื่นสองพัน อย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวมันจะเสียมือทุก turn ก็เป็นอะไรที่แบบใช้โมโมซัวๆไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ยกเว้นว่ามือมือเราจะหนาปัญหาของนุบาทามะคือมือมันไม่ได้หนาเหมือนโอราเคิลเนี่ยแหละก็ต้องระวังนิดนึงเวลาใช้นะครับ แต่ว่ามันมันเด้งขึ้นมือง่ายดีเพราะว่าหลังตีเสร็จหรือ boost เสร็จก็ blast หนึ่งเด้งขึ้นมือได้เลยมันก็ทำให้เทคของมากัตสึสตอมเกิด นั่นเองแล้วก็สุดท้ายฮางาคุเรนี่ผมใส่สามใบนะครับคือกะเอามาเล่นเอาฮานั่นแหละเพราะงั้นถ้าคุณสังเกตดีๆคุณจะเห็นว่าเกรดหนึ่งเกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามผมหักออกมาอย่างละใบเพื่อเอามาใส่ไอ้นี่เนี่ยแหละฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้สึกว่า ไอ้ตัวนี้มันใช้ยากไปหรือว่ามันทำให้คุณ screw เกรดบ่อยๆคุณก็เปลี่ยนออกแล้วคุณอาจจะใส่เป็น Void Master ใส่เป็นซึนามาสะใส่เป็นฟูบุกิอย่างนี้ก็ได้หรือว่าคุณจะ หาอะไรมาเปลี่ยนกับไอ้ซึนามาสะนี่ก็ได้ ต้องต้องมาค้นในกองดูเดี๋ยวนะอันนี้เนื่องจากว่ามันเป็น standard เลยเอาของมาค้นง่ายอยู่ นะครับเนี่ยคุณอาจจะเปลี่ยนจากซึนามาสะมาเป็นชิกาซึมิก็ได้เพราะชิกาซึมิมันตีหนักมาก เมื่อตีทิ้งมือหนึ่งใบบวกหมื่นห้า ก็ได้ นะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณอยากจะปั๊ม soul ก็จะเป็นโอโบโรซากุระนี่ก็ได้เมื่อลงสนามถ้ามี unit สามใบหรือมากกว่า counter blast หนึ่งบวกหกพัน ถ้าใน damage zone มีการ์ดหงายหน้าอยู่ใบเดียวหรือน้อยกว่าได้ soul charge หนึ่งด้วย ก็ได้แล้วแต่ นะครับ ไอฮางาคุเรนี่ผมใส่ใส่มาเอามันเฉยๆ <laughs> อย่าไปซีเรียสมาก นะครับตัวเริ่มโดนบังคับใช้เป็น ride ทับจั่วแล้วก็ trigger ผมใส่เป็นแปะคีสี่ draw นะครับจริงๆคือเรียกว่าแทบจะบังคับเลยแหละแต่ว่า อันนี้ผมจะใช้ draw พี จี นะครับเพราะว่า deck นี้มัน จะว่าไงดีคือผมไม่ได้รู้สึกว่ามันจั่วแล้วหาเรื่อง ride ทับได้เร็วเท่ากับของโอราเคิลผมก็เลยเออใส่เป็น draw พี จี มาดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามัน กิฟ protect คุณมันเยอะจนล้นมือ คุณไม่ต้องใส่ พี จี หงาย dam คุณจะใส่เป็น P คุณ ไม่ต้องใส่ พี จี draw คุณจะใส่เป็น draw ปกติมาเลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามือมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น ผมก็เลยใส่ draw พี จี มานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยน Void Master ให้เป็นอีกา นะครับ อีกาค่า cost มันจะสูง เพราะว่าอีกามัน ต้องทิ้งพิทักษ์ในสองใบในมือด้วยอ่ะคุณก็ใส่เป็น draw พี จี มาเต็มที่เลยก็ได้ เพราะมันจำเป็นต้องใช้เวลาเป็นค่าคอของอีกาแบบนี้ แล้วแต่จะเลือกนะครับ ประมาณนี้ สำหรับ deck list ของสายของนุบาทามะมากัตสึสตอมนะครับ เล่นค่อนข้างยากทีเดียว นะครับ แต่ว่าถ้าปิดมันสวย เพราะว่าด้วย combo เด้งขึ้นเด้งลงของมันมันก็ปั๊มพลังตีได้ มันก็จะตีได้สูงสุดที่ประมาณ ห้า wave แต่จะเป็น ห้า wave ที่ค่อนข้างหนักทีเดียว แล้วก็ skill การเอาตัวรอดของมากัตสึสตอมนี่ไม่ ไม่ใช่ขี้ๆเลยนะครับใน counter blast หนึ่งกินเพื่อนสองใบเนี่ยฮาสุดละ มันเอาไว้กัน พวกเอ่อ van ฝ่ายตรงข้ามนี่แบบตีหนักเกินไปตรงการ์ดไม่ไหว อย่างเช่นไดเมนปั๊มปั๊มพาวปั๊มคีมาอย่างนี้ หรือว่าดากอนิกวอเตอร์ฟอลซึ่งตีละห้าม sentinel อย่างนี้ ตีละห้าม พี จี อะไรของมันอาจใช้ tech ของ มากัตสึสตอมเอาตัวรอดหน้าด้านๆอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันกัน van ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเราจ่ายค่าคอร์สได้ นะครับ ประมาณนี้สำหรับครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ <laughs> คลิปยาวเลย เพราะว่ามัน combo มันเยอะนะ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ